กินได้บ่แม่ ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะ
เออ
ปลูกผักเผลอแหน่
ปลูกผักหอม ผักโบ
ครับ
ผักกาดซอย ผักกาดดอก
ผักกาดดอก
ผักอีตู่
โอ้
ผักบุ้ง ผักโบ
โอ้ ได้กินแล้วเนาะ
เออ
กินหลายเทื่อแล้วมื้อนี้กันเนาะ
กินสองสามเทื่อแล้วล่ะ
ปู๊ ผักปลอดสารได้นี่เนาะแม่เนาะ
ปลอดสาร
หวานหอมเนาะ ผักปลอดสารเนาะ
กรอบ
หอม
กรอบ หวานกรอบ
เนาะ ผักปลอดสาร
หวานกรอบ ผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร อันนี้ผักกาดหินบ่นี่แม่
อันนี้ผักกาดซอย อันนี้
ผักกาดซอยเนาะ
ผักเสริม ผักหอมห่อ
โอ้
นี่นะ
โอ้
ผักอีตู่
ได้กินหลายเทื่อแล้วเนาะนี่เนาะ
กินสองสามเทื่อละ
โอ้ ปลูกเทื่อเดียวได้กินเป็นเดือนเนาะ
ปลูกได้ราวครึ่งเดือนนี่แหละ ก็ได้ผลหวานครึ่งเดือน ได้ผลก็ได้กินอยู่
นี่แหละเนาะ วิถีอีสานเนาะ วิถีอีสานบ้านเฮา ปลูกเผลอก็ได้กินเนาะ
ปลูกก็ได้กิน เนาะ เฮาหดผักหดน้ำดูๆ
อ๋อ
คือปูนขี้งัวขี้ควายนี่ล่ะ
อ๋อ โอ้ คักขนาด ไป่ะซะ
ไป ผักอีตู่
ผักอีตู่บ่ โอ้ เฮือนอยู่บ่ผักอีตู่ โอ้ ผักอีตู่ มาเบิ่งผักอีตู่
เอาผักบุ้งก่อน
เออ ผักบุ้งจักหน่อย ไปกับป่นเนาะ โอ้ย คักขนาด
ความมาออกหั่น โอ้ แม่นมันผักอีตู่
เนาะ โอ้ ผักอีตู่ท่วมหื้นหน่อยเนาะ เบอร์แมงลัก หอมนะผักอีตู่กันเนาะ
หอม
กินกับป่นก็แซ่บเนาะ
ป่นก็แซ่บ สูตรแกงปลา แกงหน่อไม้
โอ้
แกงหอย
โอ้
สูตรได้เบิด
โอ้ โอ้ นี่เราไปกับป่นมานี่ ฮะ ไป เอาไปกินข้าวแลง โอ้ ผักสวนครัวรั้วกินได้ วิถีพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียง พออยู่ พอกิน พอจือเนาะ
พอจือ สบายใจ
พอสบายใจ พอดี พองาม ไม่ได้วุ่นได้วาย ไม่ได้ยะกระเพอ โอ้
เอาไปล้างก่อน
แม่ข้อยเราไปล้างผักนี่ โอ้ หลานข้อย <laughs> หลานข้อยเตรียมกินข้าวท่าแล้วนี่ครับ ตอนแรกคือปัดแมงวันครับ <laughs> ตอนแรกคือปัดแมงวัน กินข้าวละเนาะ ข้าวท่าละ กินท่าคุณยายแล้วเนาะ ได้เพิ่นเลยกินแน่มื้อนี้นะ ไอเด โอ้ย เบิ่งโทรศัพท์ ได้ปิ้งปลาพี่น้อง เดี๋ยวยังไปเพิ่มแม่ค่อยบอกให้ฟังครับ มากินข้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ย แม่ข้อยได้เผลอเนาะ มากินแลงเนาะ ได้เผลอ
ลาบปลา
ลาบปลาบ่
ตำแจ่ว ปิ้งปลา ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเพิ่นเลยแม่มื้อนี้
ปิ้งปลากระบอก
โอ้ ปลากระบอก ปลาดุก
ดุก มีผัก
ผักเนาะเนาะ
มีผักกาด ผักบู่ ผักเสริม มีมะแข้งขม
โอ้ ครับ
มีกล้วย
ข้าวใหม่เนาะอันนี้เนาะ
ข้าวใหม่ อ่อนๆ เด้
โอ้ ข้าวนาปีอ่อนๆ เนาะ
อ่อนหอม
โอ้
ยาย เดี๋ยวไปหาหมออะ
นี่
โอ้ ได้ลาบปลา
มีลาบปลา
ได้ผลไม้พร้อมเนาะ ตามฤดูกาลเนาะ อ๋อ เอ้า ซั่น กินข้าวพี่น้องเอ้ย เอ้า ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามากิน กินเลย กินข้าว โอ้ เอาปลาเอาแต่ปิ้งก่อน เขาว่าต้องเอาปลาเอาแต่ปิ้งเนาะ คำนี้เอาปิ้งมาคลำบ่
ดู แล้วกินข้าวไม่ปิ้ง
โอ้ ปลาก็ต้องเอาแต่ไม่ปิ้งเลยพี่น้องเด้อ โอ้ เบิ่งหลานค่อยจ้ำมาพี่น้อง คำเข้าน่ะ
เยอะเข้าแฮงกันนะ
โอ้ย อีนางเป็นไข้บ่มื้อนี้บ่
เดี๋ยวกินน้ำหวาน กินน้ำแข็ง
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ไอดีคุยลาบปลาขนาด โอ้ย แซ่บอยู่บ่
อร่อยไหม
แซ่บแล้ว เป็นไข้บ่ นางพาไปหาหมอเนาะ
ไม่เป็นไข้ ไม่ได้เป็นไข้
ไม่ได้เป็นเนาะ โอ้ โตลุ่มๆ เป็นไง
กิน
กิน กิน